เราได้คุยกันให้เห็นภาพนะครับในแง่ของการทำ ธุรกิจไปแล้วนะครับ ถัดมาเรามาลองทำความเข้าใจนะครับว่าความรู้ที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ควรมีนะครับในการประกอบกิจการมีอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ของผู้ประกอบการที่ต้องมีมีอยู่เยอะมากเลยครับนะครับแต่จัดกลุ่มนะครับแล้วก็ลำดับความสำคัญเนี่ยสำหรับผมเองมองว่ามีอยู่สามเรื่องครับ เรื่องแรกก็คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการการตลาด เรื่องที่สองเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการทางการเงินครับ แล้วก็เรื่องที่สามคือการที่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการจัดการองค์กรและก็ทรัพยากรมนุษย์ เรามาหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะครับความรู้เกี่ยวเรื่องของการจัดการการตลาดนะครับประเด็นที่ต้องสำคัญต้องทำความเข้าใจอย่างแรกเลยครับว่าการตลาดคืออะไร หลายคนอาจจะสงสัยนะครับแล้วก็มักจะเอาเรื่องของการตลาดกับการขายกับเรื่องของการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์มาปนกันนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าการตลาดไม่ใช่การโฆษณาครับ การตลาดไม่ใช่การขายนะครับแต่การตลาดคือการตอบสนองความต้องการของลูกค้าเพราะฉะนั้นการตลาดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจเพราะว่าธุรกิจที่ไม่สามารถทำการตลาดได้ดีนะครับผู้ประกอบการที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการตลาดนะครับจะไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นะครับพอไม่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้โอกาสที่เราจะขายสินค้าหรือบริการนั้นก็จะลดน้อยลงนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นใน สิ่งที่เวลาเราพูดถึงเรื่องของการตลาดเนี่ยมาลองทำความเข้าใจเรื่องแนวคิดทางการตลาดก่อนนะครับต้องบอกว่าในอดีตนะครับ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะครับก็มักจะมองเรื่องของการตลาดเนี่ยเป็นเรื่องของการผลิตสินค้าเพื่อส่งมอบให้ลูกค้านะครับแปลว่าเราเอาตัวเราเป็นตัวตั้งเราอยากผลิตอะไรเราคิดว่าสมมติเราอยากทำร้านอาหารเราก็เปิดร้านอาหารเลยที่เราไม่สนใจว่าคนซื้อเป็นใคร คนกินเป็นใคร นะครับเราคิดก่อนแล้วว่าเราอยากเปิดร้านอาหารอันนี้คือกิจกรรมที่มุ่งเน้นการผลิต เรามีความสามารถในการผลิตอะไรเราก็ผลิตสิ่งนั้น นะครับถัดมาก็เป็นเรื่องของการจัดการนะครับแนวคิดการจัดการทางการตลาดเนี่ยนะครับโดยเน้นการ สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับซึ่งการสร้างผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ มองเรื่องของการผลิตมาแปรรูปนะครับมาจัดในรูปแบบที่เป็นผลิตภัณฑ์แล้วเช่นกรณีที่เป็นเหล็กก็จะไม่ใช่เหล็กแบบเดียวนะครับอาจจะหรือรถยนต์ก็จะไม่ใช่รถยนต์แบบเดียวก็จะมีรถยนต์หลากหลายนะครับขนาดหลากหลายรูปทรงนะครับ ถัดมานะครับผู้ประกอบการก็อาจจะมองเรื่องของการ ทำการตลาดในแง่ของการขายเป็นหลักนะครับซึ่งก็อันนี้ก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับคือผลิตสินค้ามาเพื่อขายนะครับโดยที่ยังไม่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเลยนะครับเพราะนั้น อย่างที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับว่าลูกค้าต้องการอะไรจากเรา นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างร้านอาหารเหมือนเดิมนะครับ ในแง่ของร้านอาหาร เราเคยตั้งคำถามไหมครับว่า ถ้าเราเปิดร้านอาหารลูกค้าอยากได้อะไรจากเรา อันแรกเลยลูกค้าต้องการอิ่มแน่นอนถูกไหมต้องการในแง่ของการทานอาหารการทานอาหารก็คือต้องการอิ่ม นะครับต้องการอะไรครับสารอาหาร นะครับบางร้านเนี่ยนะครับเวลาทำร้านอาหารบอกคุณค่าของอาหารที่ต้องการเลยว่ามีประเภทอะไรบ้าง นะครับแปลว่าต้องการสารอาหารนะครับในขณะเดียวกันลูกค้าต้องการแค่อิ่มไหมต้องการแค่สารอาหารไหมไม่ใช่ถูกไหมครับลูกค้าบางคนต้องการรสชาติ ที่ดีถูกใจนะครับอาจจะไม่ได้มองในแง่ของการ ตอบสนองเรื่องของความหิวหรืออิ่มอาจจะไม่ได้มองในแง่ของการตอบสนองเรื่องของสารอาหารที่ต้องการแต่ต้องการรสชาติเลยนะครับลูกค้าบางท่านต้องการอะไรครับบรรยากาศที่ถูกใจ หรือแปลกใจแปลกใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะสังเกตนะครับว่าลูกค้าในกลุ่มนี้เนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องการบรรยากาศที่ถูกใจแปลกใจต้องการสถานที่ที่สามารถที่จะเช็คอินได้ นะครับต้องการจานอาหารนะครับที่ถ่ายรูปสวยๆเอาไปแชร์ได้ นะครับซึ่งมันนำมาสู่เรื่องของสิ่งที่เราเรียกว่าต้องการประสบการณ์ในแง่ของการทานอาหารนะครับ มีหลายร้านนะครับเวลาเข้าไปทานอาหารนะครับมีการจัดบรรยากาศจัดรูปแบบนะครับวิธีการทานอาหารที่แตกต่างจากที่อื่นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับที่เราเรียกว่าเป็นไอเดียของทางการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการทำการตลาดนะครับก็คือต้องเข้าใจก่อนเลยครับว่าลูกค้าของเราคือใคร นะครับลูกค้าของเราคือใครนะครับซึ่งวิธีการแบ่งลูกค้าของเราคือใครเนี่ยนะครับใน วิธีการทาง หลักการตลาดเราเรียกว่า เอส ที พี นะครับก็คือ segmentation target group นะครับแล้วก็ positioning นะครับตัว segmentation ก็คือการแบ่งลูกค้าเป็นกลุ่มย่อย นะครับแบ่งตามเพศอายุต่างๆนะครับหรือแบ่งทาง ตามหลักจิตวิทยานะครับเสร็จแล้ว target ก็คือเราเลือกลูกค้ากลุ่มที่เราแบ่งนะครับว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ท้ายสุด positioning ก็คือการวางตำแหน่งลูกค้านะครับไปอยู่ในใจของตัวลูกค้ากลุ่มนั้นนะครับทีนี้ อันนี้ปัญหาใหญ่ของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็คือว่าการชอบนะครับเหมารวมว่าทุกคนคือลูกค้าของเรา แปลว่าเราไม่มีการเลือกลูกค้านะครับเราคิดว่าทุกคนเป็นลูกค้าซึ่งจริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้ นะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเวลาเราเราพูดถึงร้านอาหาร นะครับเอา ร้านอาหารเนี่ยนะครับเอาร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นอาหารพื้นฐานที่มีคนทำมากที่สุดคำถามคือว่าทุกคนจะทานก๋วยเตี๋ยวไหมอาจจะไม่ใช่ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องชัดเจนนะครับใครเป็นโอกาสนะครับที่จะมาเลือกนะครับสินค้าหรือบริการของเรานะครับ พอเรารู้ลูกค้า รู้จักลูกค้าของเราคือใครแล้วนะครับเราต้องตอบให้ได้ครับว่าสินค้าหรือบริการของเรานะครับแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไรนะครับร้านอาหารสองร้านที่อยู่ติดกันนะครับแตกต่างกันตรงไหนเราเปิดร้านหนึ่งแล้วอีกร้านหนึ่งมีอยู่แตกต่างกันอย่างไรนะครับสินค้าที่เราซื้อมาขายไปบนโลกออนไลน์นะครับ สมมุติว่าเป็นโน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับทำไมถึงแตกต่างกันคนหนึ่งซื้อจาก อีกคนหนึ่งแต่ไม่ซื้อจากอีกคนหนึ่ง นะครับ เอาง่ายๆอีกตัวอย่างหนึ่งก็ หมูปิ้งก็ได้ครับข้าวเหนียวหมูปิ้งแต่ละร้านนะฮะในตลาดสดเนี่ยผมว่ามีหลายร้านเลยทำไมเราซื้อจากอีกร้านหนึ่งไม่ซื้อจากอีกร้านหนึ่งเพราะนั้นเราต้องหาให้ได้ครับว่าสินค้าหรือบริการของเราแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไรนะครับพอเราทราบตรงนี้แล้ว เราต้องกลับมาคิดต่อครับว่าทำไมลูกค้าถึงมาซื้อสินค้าหรือบริการจากเรา ลูกค้าจะซื้อสินค้าบริการจากเรา เฉพาะสิ่งที่แตกต่าง นะครับและสิ่งนั้นต้องส่งมอบนะครับเราต้องส่งมอบคุณค่านะครับให้กับลูกค้าได้ ถ้าส่งมอบไม่ได้นะครับ จะมีปัญหานะครับแต่โดยปกตินะครับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับสามารถตอบได้ครับว่าใครคือลูกค้าของเรา สามารถตอบได้ครับว่าสินค้าเราแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไร และสามารถตอบได้ครับว่า ทำไมลูกค้าถึงมาซื้อบริการของเรา นะครับแต่สิ่งที่สำคัญครับ เกี่ยวข้องกับการตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือว่าทำอย่างไรให้ลูกค้านะครับรู้ว่าเรามีสินค้า บริการที่เหมาะสมกับเขาอยู่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้กลยุทธ์นะครับในแง่ของการสื่อสารการตลาดนะครับเข้าไปนะครับบอกให้ลูกค้ารู้นะครับและสิ่งที่สำคัญครับในยุคปัจจุบันเลยครับก็คือว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าบริการของเราซ้ำนะครับต้องเข้าใจนะครับว่าในอดีตเนี่ยนะครับเราขายสินค้าหรือบริการเนี่ยเราไม่ค่อยมี Data นะครับมีข้อมูลของลูกค้าแต่ปัจจุบันนะครับพอเรามีเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยในแง่ของการทำธุรกิจมากขึ้นนะครับเราเข้าถึงลูกค้าได้เร็วขึ้นเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นนอกเหนือจากนั้นเราก็มีการเก็บข้อมูลลูกค้านะครับในรูปแบบต่างๆเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะขายสินค้าหรือบริการนั้นซ้ำกับให้ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นครับพอเราเข้าใจว่าลูกค้าของเราคือใครนะครับเรามาทำความเข้าใจเรื่องแนวคิดทางการตลาดนะครับในอดีตนะครับแนวคิดทางการตลาดเนี่ยเราจะมองในมุมมองของ ผู้ประกอบการนะครับถ้ามองในมุมมองของผู้ประกอบการเราก็คงได้ยินแนวคิดที่เราเรียกว่า สี่ พี นะครับคือ Product Price Place Promotion นะครับคือเราผลิตสินค้าหรือผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับตั้งราคาที่เหมาะสมนะครับมีระบบจัดจำหน่ายนะครับที่อย่างทั่วถึงทำให้ลูกค้าเข้าถึงได้นะครับแล้วก็มีโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ดึงดูดใจนะครับอันนี้คือแนวคิดทางการตลาดในมุมมองของผู้ประกอบการนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับเราอาจจะมองในมุมของตัวลูกค้ามากขึ้นนะครับมองในมุมของผู้ซื้อมากขึ้นนะครับแปลว่าอะไรครับผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตนะครับจะต้องใช้แก้ปัญหาของลูกค้าได้นะครับจะต้องตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งก่อนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับสินค้าบางอย่างบางชิ้นนะครับมีขนาดใหญ่เกินไปลูกค้า ภาวะปัจจุบันนะครับเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมลูกค้าต้องการที่จะประหยัดเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ขายชิ้นใหญ่นะครับต้องใช้เงินจำนวนมากในแง่ของการซื้ออาจจะไม่ตอบโจทย์และผู้บริโภคนะครับลูกค้าต้องการสินค้าที่มีไซส์ที่เล็กลงนะครับจ่ายเงินได้น้อยลงนะครับหรือแนวคิดในแง่ของการซื้อสินค้าในอดีตต้องจ่ายเงินก้อนเดียวนะครับปัจจุบันก็มีเรื่องของระบบผ่อน นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ทีนี้ในอดีตนะครับการผ่อนสินค้าก็จะมีปัญหาเพราะว่าผู้ ผู้บริโภคนะครับจะต้องมีบัตรเครดิตนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะ ผ่อนสินค้าได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้มีแนวคิดเรื่องของการบริโภคสินค้าก่อน นะครับแล้วก็ จ่ายทีหลังนะครับโดยที่เอาข้อมูลของลูกค้านะครับที่ มีอยู่ในอดีตหรือข้อมูลของลูกค้า ความสามารถในการชำระเงินที่อยู่ในแพลตฟอร์มเอามาประยุกต์ใช้นะครับอันนี้คือเราเอาผลิตภัณฑ์นะครับที่แก้ปัญหาของลูกค้าได้นะครับซื้อในราคาที่ย่อมเยา ซื้อในราคาที่ย่อมเยาต้องเรียน ทุกท่านนะครับว่าเราไม่ได้พูดถึงราคาถูกคำว่าราคาที่ย่อมเยาเนี่ยหมายถึงราคาที่สมเหตุสมผลในมุมของผู้บริโภคผู้บริโภคแต่ละรายนะครับมีความต้องการ จ่ายนะครับสินค้าที่แตกต่างกันนะครับ คือในอดีตเรามองเรื่องของความเหมาะสมเหมาะสมคือมองในแง่ของตัวผู้ประกอบการแต่ปัจจุบันเรามองเรื่องซื้อในราคาที่ย่อมเยาคือในราคาย่อมเยาที่ผู้บริโภคสามารถที่จะจ่ายได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความสะดวกในการซื้อครับในอดีตเรามองเรื่องของการกระจายสินค้านะครับ ผ่านทางช่องทางต่างๆปัจจุบันเป็นเรื่องของความสะดวกซื้อพอเรื่องของความสะดวกซื้อปัจจุบันเป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับสามารถซื้อสินค้าผ่านแอป ซื้อสินค้าผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ นะครับผ่านเอ่อ YouTube ได้นะครับสามารถที่จะกดแล้วสั่งซื้อได้เลยนะครับสั่งซื้อออนไลน์ไปรับที่สาขาได้ นะครับหรือสั่งจองออนไลน์นะครับก่อนแล้วก็ไปรับสินค้าหรือไปซื้อนะครับไปชำระเงินที่สาขา เพราะฉะนั้นความสะดวกในการซื้อนะครับความสะดวกในแง่ของการชำระเงินนะครับกลายเป็นเรื่องสำคัญที่ ลูกค้านะครับหรือผู้บริโภคต้องการได้รับในปัจจุบันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญครับในอดีตนะครับเรามองเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ดึงดูดใจเพื่อให้ลูกค้าซื้อแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราพูดถึงเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของการบอกรายละเอียดของสินค้าหรือบริการนะครับให้กับ ตัวลูกค้าได้ทราบนะครับต้องมีช่องทางที่จะให้ลูกค้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหา reference นะครับหารีวิวสินค้าจากช่องทางต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดในแง่ของการตลาดนะครับจากมุมมองที่เป็น สี่ พี นะครับก็มาเป็นมุมมองที่เป็น สี่ ซี ทั้งสองมุมมองยังใช้ร่วมกันอยู่นะครับไม่ได้ เลิกใช้มุมมอง สี่ สี่ พี ไปเลยนะครับแต่ว่ามอง สี่ พี เสร็จแล้วให้มามองในมุมของตัวลูกค้าคือ สี่ ซี ด้วยนะครับ นอกเหนือจากในแง่ของ สี่ พี แล้วเนี่ยนะครับสำหรับธุรกิจบริการเราอาจจะ มองอีก สอง พี เพิ่มเติมนะครับก็คือ P People นะครับเพราะว่าธุรกิจบริการส่วนใหญ่นะครับยกเว้นธุรกิจบริการออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็จะต้องมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีผู้ที่เป็นอาจจะเป็นผู้บริโภคเข้ามาเกี่ยวข้องหรือผู้ให้บริการเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทางใดทางหนึ่งหรือทั้งสองทางนะฮะเพราะฉะนั้นคนในกระบวนการ ธุรกิจบริการจึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับปัจจุบันนี้นะครับแม้ว่าจะมี ในแง่ของการให้ บริการสินค้าผ่านทางออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หลายๆครั้งนะครับเราก็อยากได้การให้บริการจากคนอยู่นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับ ปัจจุบันนี้นะครับ มีธุรกิจนะครับสายการบินนะครับเอาเรื่องของการให้บริการนะครับผ่านทางออนไลน์เข้ามาช่วยให้บริการนะครับแต่หลายหลายครั้งผู้บริโภคก็อยากสื่อสารกับตัวนะครับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบางครั้งการที่ได้คนเข้ามาช่วยในแง่ของการตอบสนองนะครับจะได้ความรู้สึกในแง่ของการแก้ปัญหาที่รวดเร็วกว่า นอกเหนือจากคนแล้วในแง่ของธุรกิจบริการกระบวนการหรือ process จะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะว่า process เป็นเรื่องที่ช่วยทำให้นะครับตัวผู้บริโภคสามารถที่จะได้รับการตอบสนองที่รวดเร็ว นะครับสามารถที่จะได้รับการตอบสนองที่ทันการนะครับแล้วก็อาจจะพร้อมยินดีที่จะจ่ายให้เพราะกระบวนการจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้บริโภคนะครับมีความรู้สึกที่ดีต่อสินค้าหรือบริการของเราครับในส่วนของส่วนผสมทางการตลาดหรือ Marketing Mix นะครับปกติเราก็พูดถึงเรื่องของ Product Price Place Promotion People หรือ Process เมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเจาะในส่วนของเรื่องของการส่งเสริมการตลาดหรือโปรโมชั่นครับ เรื่องส่งเสริมการตลาดนะครับ เราแบ่งเป็น สี่ อย่างก็คือเรื่องของโฆษณา ประชาสัมพันธ์ นะครับ การขายโดยบุคคล แล้วก็การส่งเสริมการขาย นะครับ โฆษณานี่ ตรงๆเลยครับ ก็คือการบอกสรรพคุณของสินค้าหรือบริการ นะครับของเรานะครับ ให้ ผู้บริโภคได้ทราบนะครับว่าสินค้าหรือบริการของเรามีสรรพคุณอย่างไร นะครับ การโฆษณาปัจจุบันก็มีการใช้เครื่องมือทั้งในส่วนของออนไลน์เป็นหลัก นะครับ มีส่วนผสมในแง่ของกิจกรรม เครื่องมือที่เป็นออฟไลน์บ้างนะครับ ออนไลน์ก็คือการโฆษณาผ่านทางหนังสือพิมพ์นะครับ ผ่านทางวิทยุ ผ่านโทรทัศน์นะครับ หรือในแง่ของการออกอีเวนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นออนไลน์ก็เว็บไซต์นะครับ โซเชียลมีเดีย นะครับ แอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการโฆษณานะครับ โฆษณาเนี่ยเป้าหมายทำให้ลูกค้าเห็น เป้าหมายทำให้ลูกค้าสนใจแล้วก็ กลับมาซื้อนะครับ หรือซื้อซ้ำนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือเราเรียกว่าการประชาสัมพันธ์นะครับ การประชาสัมพันธ์เป็นการบอกกล่าวเรื่องราวขององค์กรหรือเรื่องราวของผลิตภัณฑ์บริการสินค้านะครับ ให้ผู้บริโภคทราบนะครับ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการขาย แต่เน้นเรื่องของการสร้างแบรนด์ สร้างตราสินค้าทำให้รู้จักนะครับ บอกกล่าวเพื่อเป็นแหล่งอ้างอิงนะครับทำให้คนรู้ว่านะครับสินค้าหรือบริการของเรามีใครใช้บ้าง โดยปกติในแง่ของการประชาสัมพันธ์ เราก็จะใช้ในเรื่องของการรีวิวสินค้า รีวิวบริการนะครับ ให้ผู้บริโภคนะครับช่วยรีวิวหรือให้ผู้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดนะครับ หรือเซเลบนะครับ คนที่มีชื่อเสียงนะครับ ในแง่ของการบอกกล่าวสินค้าของเรา หรือในแง่ของการหาองค์กรนะครับ มาช่วยอ้างอิงนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ พวก มาตรฐานสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับ เป็นต้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการตลาดก็คือการขายโดยบุคคลครับ การขายโดยโดยบุคคลเนี่ยนะครับ ในอดีตก็คือการขายผ่านหน้าร้านหรือธุรกิจที่เป็น บี ทู บี นะครับ ต้องมีคนนะครับเข้าไปแนะนำการใช้สินค้าหรือบริการกับลูกค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้ามีความเข้าใจ นะครับ การขายโดยบุคคลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยลดความสำคัญลง เพราะว่าเราไปขายโดยใช้ ในแง่ของออนไลน์มากขึ้น พอขายบนออนไลน์นะครับ สินค้าที่เป็น บี ทู ซี นะครับก็จะขายผ่านช่องทางอย่างโซเชียลมีเดียนะครับมีการแชทกันเกิดขึ้นไม่ต้องยกหูโทรศัพท์เข้าไปขายแล้วนะครับไม่ต้องมีในแง่ของการส่งโบรชัวร์เพื่อไปแนะนำสินค้าบริการนะครับก็ใช้วิธีการ แชทกันมากขึ้นนะครับเพราะแต่การขายโดยบุคคลยังสำคัญนะครับอย่างที่เรียนนะครับโดยเฉพาะสินค้าที่เป็น บี ทู บี นะครับ ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เซลล์นะครับใช้พนักงานขายขายอยู่นะครับ สุดท้ายครับเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายนะครับส่งเสริมการขายเนี่ยนะครับพูดง่ายนะครับ จำเป็น keyword สำคัญก็คือเราเรียกว่าลดแลกแจกแถมนะครับลดแลกแจกแถมก็คือการส่งเสริมการขายนะครับทำให้ลูกค้านะครับทำให้ผู้บริโภคนะครับอยากซื้อสินค้าของเรานะครับมากขึ้นบ่อยขึ้น นะครับจำนวนถี่ขึ้นนะครับอันนี้เราเรียกว่ากลยุทธ์การส่งเสริมการขายซึ่งกลยุทธ์การส่งเสริมการขายนะครับ เราสามารถส่งเสริมการขายไปยังผู้บริโภคโดยตรงนะครับหรือส่งเสริมการขายไปยังช่องทางจัดจำหน่ายได้นะครับถ้าสมมุติว่าช่องทางจัดจำหน่ายของเรานะครับเป็นร้านค้าปลีกเป็น convenience store นะครับเป็นคนที่รับสินค้าของเราไปขายอีกทีหนึ่งนะครับเราอาจจะมีกลยุทธ์นะครับส่งเสริมการขายอีกหลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับทางการตลาดมาช่วยในแง่ของการที่ทำให้สินค้าหรือบริการของเรานะครับเป็นที่รู้จักของผู้บริโภคและตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นครับ